สวัสดีครับพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับผม Bob ลุยเดี่ยวนะครับกับลองรีวิว อี พี นี้นะครับผมจะมารีวิว มีดปลายปืน M4 Bayonet ครับผม ครับสำหรับมีดปลายปืน เอ็ม สี่ ลักษณะนี้นะครับมันถูกออกแบบมาเพื่อไว้ใช้ในด้านของการต่อสู้นะครับป้องกันตัวนะครับรวมถึงเป็นมีดสำหรับติดปลายปืนครับผมใช้กับปืนคาร์บิน เอ็ม วัน นะฮะคาร์บิน เอ็ม หนึ่ง นะครับเป็นปืนไรเฟิลสั้นสหรัฐนะครับที่ใช้กระสุนขนาดจุดสามศูนย์ carbine caliber นะครับเป็นปืนที่ใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับในยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับผมรวมไปถึงสงครามเกาหลีแล้วก็สงครามเวียดนามนะครับ ผมก็เลยสันนิษฐานนะครับว่าเจ้ามีดชุดนี้เนี่ยถูกผลิตออกมาเพื่อใช้ในการศึกสงครามนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวครับผมก็คือในช่วงประมาณสงครามโลกครั้งที่สองนะครับสงครามเกาหลีและสงครามเวียดนามนะฮะโอเคครับเดี๋ยวมาดูที่ตัวมีดกันเลยนะครับ สำหรับมีดปลายปืนเล่มนี้นะครับเป็นมีดที่ก๊อปปี้มาจากมีดปลายปืนของสหรัฐอีกทีนะครับผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นครับผมโดยบริษัท KIFFE นะฮะสังเกตได้จากโลโก้ตรงนี้ครับผม นี่นะครับจะมีคำว่า KIFFE ตอกอยู่ตรงนี้นะครับ K I F F E ครับผมแล้วก็จะมีคำว่า Japan อยู่ตรงด้านล่างนะครับแต่ว่าด้วยความที่มีดเล่มนี้เนี่ยมันผ่านกาลเวลามานานพอสมควรนะครับแล้วก็บริเวณโคนใบเนี่ยมันถูกถูไถมาเยอะมากๆเลยนะครับจนคำว่า Japan เนี่ยมันจางหายไปนะครับก็ยังคงเหลือแต่ชื่อของบริษัทนะครับ KIFFE ครับผมบนมีดของผมเล่มนี้นะฮะ ตัวใบเนี่ยจะมีความยาว หกจุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับนับตั้งแต่ปลายใบนะครับมาจนถึงตรงโคนใบตรงนี้นะครับเป็นมีดทรงปลายหอกนะครับเป็น dagger แบบหนึ่งคมครึ่งนะครับก็คือฝั่งเนี้ยจะเป็นคมเต็มนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะมีคมครึ่งเดียวครับผมแล้วก็ส่วนครึ่งหนึ่งที่เหลือเนี่ยจะเป็นสันหลังมีดนะครับก็สามารถใช้วัตถุอื่นๆนะครับต่อกระแทกตรงนี้ได้นะฮะมีดปลายปืนทรงนี้นะครับวัตถุประสงค์ก็ออกแบบมาชัดเจนอยู่แล้วครับเพื่อว่าใช้ทิ่มแทงเข้าไปในร่างกายของศัตรูครับผม หรือว่าจะติดปลายปืนแล้วค่อยทิ่มแทงเข้าไปก็ได้นะครับ วิธีการที่เขาจะใช้ยึดติดกับปลายกระบอกปืนคาร์บินนะครับเขาจะทำโดยวิธี หงายห่วงขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะครับ แล้วก็สอดลำกล้องเข้ามาให้มันทะลุผ่านตรงห่วงนี้ไปครับผม พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะมีจุดที่ล็อกเข้ากับสลักตรงนี้นะครับบริเวณท้ายด้ามมีดตรงนี้นะครับมันก็จะล็อกแกร็บเข้าไปครับผม เดี๋ยวดูกันชัดๆอีกทีนะครับ นี่นะครับเขาก็จะใช้วิธีสอดลำกล้องปืนเข้าไปตามแนวนี้นะครับจนมันทะลุผ่านห่วงนี้เข้าไปนะครับ แล้วมันจะมีจุดยึดสลักตรงนี้ครับล็อกแกร็บเข้าไปครับผมเวลาที่จะปลดล็อกเอามีดเล่มนี้นะครับออกจากปลายกระบอกปืนก็ทำได้โดยการกดปุ่มสองปุ่มนี้พร้อมกันนะครับ กดคาไว้แล้วก็ถอยมีดออกจากปากกระบอกปืนครับผม ในส่วนของด้ามนะครับก็จะเป็นหนังอัดนะครับ นี่นะครับเป็นงานเก่าแท้ๆเลยนะครับ ดูจากสีของหนังอัดนะครับ ถ้ามีดปลายปืน เอ็ม สี่ ที่ผลิตออกมาโดยบริษัท KIFFE นะครับ ก็ให้สังเกตตรงนี้เลย นับปล้องของหนังอัดเอานะครับ ตั้งแต่ท้ายกันตรงนี้นะครับ มาจนถึงบริเวณนี้ครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ เก้า ครับผม ในส่วนของใบมีดนะครับ คาดว่าน่าจะทำมาจากเหล็ก high carbon steel นะครับ เพราะว่าเนี่ยนะครับ มีร่องรอยของสนิมเกิดขึ้นครับผมสำหรับคมที่ทำได้เนี่ยก็ถือว่าก็ไม่ได้คมอะไรมากมายนะครับ ตามภาษามีด mass product ในยุคนั้นนะครับ ที่เขาผลิตออกมาจำนวนมากเพื่อให้ทหารไปใช้งานกันนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปวัตถุประสงค์ของมันคือเพื่อใช้สำหรับการทิ่มแทงเป็นหลักนะฮะ ในส่วนของฝักมีดเล่มนี้นะครับ มันก็เหมือนกับตัว body ของมีดเลยนะครับ ก็คือก๊อปมาเหมือนกันนะฮะ มันก๊อปปี้มาจากฝักของ เอ็ม แปด เอ หนึ่ง นะครับ วัสดุที่ใช้ทำซองเนี่ยน่าจะเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ หรือว่าพลาสติกผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามันผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับผม ในส่วนวัสดุประกอบอื่นๆนะครับ นอกเหนือจากตัวฝักแล้วเนี่ย อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวล็อกฝักนะครับ ก็จะเป็นทองเหลืองนะครับ บ้างก็ทำมาจากเหล็กนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ในยุคนั้นนะเขาจะทำมาจากทองเหลือง เพราะว่ามันมีความทนทานต่อการกัดกร่อนต่อน้ำฝน หรือว่าน้ำทะเล พอสมควรครับผม คือไม่เกิดเป็นสนิมง่ายๆนะครับ เขาก็ถึงนิยมใช้เป็นทองเหลืองกัน หมุดเป๊กอะไรพวกนี้ตรงนี้ก็จะเป็นทองเหลืองหมดเลยนะครับ มาพร้อมกับสายแคนวาสนะครับ เอาไว้ร้อยเข็มขัดครับผม ในส่วนของปลายฝักก็จะมีรูที่เอาไว้ร้อยเชือกเนี่ยนะครับ แล้วก็มีหน้าที่ไว้สำหรับระบายน้ำครับผม ในส่วนของการเก็บมีดนะครับ บริเวณด้านในรูเนี่ยก็จะเป็นเหมือนชิ้นแหนบ เหมือนฝักมีดทั่วไปเลยนะครับเล่มอื่นที่ผมให้ดูเลย คือเวลาที่เราเสียบมีดเข้าไปแล้วนะครับ มันจะเกิดแรงเสียดทานนะครับ หรือว่า friction เนี่ยนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าแหนบของเจ้าฝักมีดเล่มนี้นะครับ มันล้าไปแล้วนะครับ คือมันมันไม่หนืดละนี่นะครับ เก็บไม่ค่อยจะอยู่แล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะเป็นการรีวิวมีดปลายปืน เอ็ม สี่ แบบสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ และเจ้ามีดปลายปืนเล่มนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ว่ามันผลิตโดยบริษัท KIFFE Knife จากประเทศญี่ปุ่นครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่ผม Bob ลุยเดี่ยวได้ใน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ